Ciao วันนี้มาแปลก วันนี้มีคนส่งมาร่วมสนุกนะฮะ มาร่วมสนุกคือส่งภาพไอศกรีมมาแล้วบอกให้แล้วขอให้ช่วยออกเสียงให้ฟังหน่อยอยากออกเสียงอยากสั่งแบบอิตาเลียน ดูบ้างนะฮะ เราจะเริ่มจากคำว่าไอศกรีมเลยนะครับคำว่าไอศกรีมหรือไอติมเนี่ยนะฮะในภาษาอิตาเลียนคือคำว่า gelato นะฮะ gelato ไม่ใช่ gelato นะ ส่วนยี่ห้อนี้ออกเสียงว่า Venchi นะฮะ สตรอเบอรี่คือ fragola ส่วนข้างหลังนั้นเขาเรียกรสของเขาอย่างนี้ว่า cremino ไม่ยากเลยคาปูชิโน่นะครับรสคาปูชิโน่ ส่วนข้างหลังคือ pistacchio verde di Bronte นะครับสั่งแค่นี้ก็พอนะฮะเพราะว่าตัวข้างหลัง ดี โอ พี นั้นมันเป็นตัวที่บอกเป็นการการันตีว่าเป็นของแท้นะครับบรอนเต้เป็นชื่อชื่อเมืองนะฮะชื่อเมืองที่อยู่ในซิซิเลียเกาะซิซิลีนะฮะขึ้นชื่อเรื่อง pistacchio verde pistacchio เขียว คำนี้เนี่ยถ้าอ่านแบบอิตาเลียนคือ pistacchio นะฮะส่วนจะอ่านในภาษาอื่นจะอ่านยังไงก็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 สุดแท้แต่แต่อิตาเลียนอ่าน pistacchio ฮะ จำพินอคคิโอได้ไหมล่ะก็สะกดอย่างเงี้ย <laughs> คิโออย่างเงี้ยแหละ สองคำที่ใกล้เคียงกันมาอยู่ใกล้กันซะด้วยนะ มะพร้าวคือ cocco นะฮะส่วนข้างหลังนั้น ร้านเวนกี้ตั้งชื่อช็อกโกแลต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่า Cuore di Cacao นะฮะชื่อพวกนี้เนี่ยแล้วแต่ทางร้านจะตั้งนะฮะ ไม่ได้แปลว่าอยากได้รสนี้แล้วไปร้านอื่นแล้วบอกชื่อนี้มันไม่ใช่ชื่อสากลนะฮะมันเป็น ร้านแต่ละร้านก็จะมีชื่อที่คิดว่า ตั้งมาแล้วแบบมันเป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ชาเขียวมัทฉะก็มัทฉะส่วนสับปะรดกับมะพร้าวก็คือ ananas e cocco รสนี้ทางร้านเวนกี้เรียกว่า brutto e buono brutto e buono brutto e buono แปลว่าจริงๆแปลว่าน่าเกลียด และอร่อย นะฮะเช่นการเป็นการสร้างสรรค์ ชื่อของเขาไปเรียกชื่ออย่างนี้ในร้านอื่นก็อาจจะไม่ได้ อย่างที่เราต้องการนะฮะ มันจะมีอะไรก็ข้างล่างเขียนไว้อยู่แล้วนะฮะมีช็อกโกแลตแล้วก็มี เฮเซลนัทของแคว้นปิโอมอนต์นะฮะปิโอมอนเต อันข้างหลังชื่อ อัสเตโก นะฮะอัสเตโกเขาเรียก เชอร์เบต ที่ทำด้วยช็อกโกแลต แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเขาว่าอัสเตโก คำนี้ออกเสียงยากหน่อยนึงนะครับ Gianduiotto Venezuela Gianduiotto คำแรก Gianduiotto นะครับ ส่วนข้างหลังคือ Stracciatella di Fragola เมื่อกี้เรารู้จักคำว่า Fragola ไปแล้วที่แปลว่าสตรอเบอรี่ใช่ไหมฮะ อันนี้คือ Stracciatella Stracciatella คือช็อกโกแลตชิพนะครับ และนี้มีในนี้มีเอ่อสตรอเบอรี่ด้วยก็เป็น di Fragola รสมะม่วง อิตาเลียนออกเสียงว่า mango นะฮะ มะม่วงคือ mango บลูเบอรี่คือ mirtillo รสนี้ถ้าจะสั่งคือต้องสั่งว่า Nocciola Piemonte ส่วน อี จี พี ไม่ต้องออกเสียงก็ได้นะครับ มันเป็นแค่ตัวการันตีว่าเป็นของแท้นะฮะ รสวานิลาคือ vaniglia เล่นเอาหลายคนอยากกินไอติมขึ้นมาแล้วนะฮะ <laughs> ขอบคุณคุณทศพร ภัทรวิโรจน์ที่ส่งรูปมามาร่วมสนุกกัน ส่งทุกอย่างมาพร้อมเลยนะฮะ ถ้าอยากให้ครูช่วยพูดถึงอะไรก็ส่งรูปมานะครับ ส่งภาพส่งรูปมาแล้วก็ส่งคำที่อยากให้ให้ออกเสียงให้ฟังหน่อยนึงนะฮะ ส่วนคนที่ส่งมาแล้วครูจะทยอยทำให้เรื่อยๆ แล้วเจอกันคราวหน้า Alla prossima volta. Ciao.